ไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจะให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดน
สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับจางเสี่ยวผิงนะฮะตู้ฟักไข่ตาไทยๆครับวันนี้นะครับวันนี้จะมาเอาตู้นะครับ ขนาดไข่ไก่นะครับผม704 ฟองนะฮะ
ไก่กับไข่อะไรนะเกิดก่อนกันเห็นคนก็ชอบถกเถียงแต่ผมว่ามันไม่สำคัญแต่ถ้าอยากให้ไข่ไก่เป็นไก่ผมมีอะไรจะแนะนำตู้ฟักไข่ไฟฟ้ามาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
มา รีวิวให้ดูนะฮะว่าวัสดุ การใช้งานระบบ มันเป็นแบบไหนนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย ลูกค้าที่ร้อยเอ็ดสั่งนะฮะไปฟักเป็ด
มันเริ่มจากวัตถุดิบเกรดดีแบบพรีเมียมประกอบโดยช่างที่ชำนาญงานประสบการณ์แบบดีเยี่ยมจึงได้เป็นตู้ฟักไข่เกรดดีแบบพรีเมียมคนที่เขาเคยใช้ก็ต่างบอกว่าดีเยี่ยม
โอเคผมจะบอก นะฮะ จำนวน ขนาด ประเภทนะครับว่าตัวนี้ใช้ได้ขนาดเท่าไหร่ ถ้าเป็นฟักไข่ไก่นะครับผม อยู่ที่704 ฟองนะครับ ถ้าเป็นไข่เป็ดนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เป็นฟักไข่เป็ดก็อยู่ที่504 ฟองนะครับหรือว่าจะเป็นไข่ห่านนะครับก็จะอยู่ที่256 ฟองหรือ
ราคาเป็นมิตรพร้อมบริการทั่วไทยไม่ว่าจะเหนือกลางใต้ตะวันออกแล้วก็ไป
จะฟักทั้งไก่ทั้งเป็ดพร้อมกันก็ได้นะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนถาดได้ นะครับเพราะผม ผลิตมาเพื่อที่เปลี่ยนใส่ถาดได้นะครับ
มีคำแนะนำพร้อมบริการหลังการขายเราจัดให้ท่านได้ทุกขนาดไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่
โอเคก่อนอื่นนะฮะรูปทรงรูปลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะฮะ
ทำงานด้วยใจเราบริการได้จริงมีบริการหลังการขายรับรองไม่มีทอดทิ้ง
รุ่นนี้เป็นรุ่นทำความชื้นนะฮะ ใหม่ล่าสุดนะครับ
คนซื้อฟักออกเป็นตัวรับรองว่าสุดและดีจริงถ้าอยากได้ตู้ฟักไข่ไทยไทยนะสุดจริง
ซึ่งทำมาเพื่อที่ ให้มันแมทหรือว่าให้มันดีที่สุดในการทำความชื้นให้ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งตู้ตัวนี้เป็นตู้ฟักเป็ดนะฮะความชื้นที่กังวลที่สุด ของผมที่ทำเนี่ยซึ่งกลัวความชื้นมันจะขึ้นไม่ถึงแต่ตัวนี้บอกเลยว่าถึงสบายนะครับคือสบายแล้วครับ
ไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่
โอเครูปลักษณ์นะฮะ body ตู้นะครับ โครงสร้าง ตัวนี้จะเป็นไม้อัด 10มิลนะครับผม
ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจ
เคลือบด้วยแผ่นอลูซิงค์ซึ่ง
ไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจ
ดูนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะดูสะอาดตาสวยนะครับ แล้ว ไม้อัด 10 มิลเนี่ยมันจะมีผนัง 2 ชั้นนะฮะ ข้างในสังเกตดู 2 ชั้นนะครับผม แล้วก็ นะครับ จะมีเคลือบนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะฮะข้างหน้าจะเป็นแผ่นอะคริลิกซึ่งผมจะไม่ใช้กระจกซึ่งปัญหาที่ใช้กระจกค่อนข้างเยอะนะฮะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอะคริลิกนะครับผมส่วนระบบการทำงานนะฮะ ระบบทำงานตัวนี้เป็นตู้ถาดพริกนะครับต้องขอโทษนะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ไก่กับไข่อะไรนะเกิดก่อนกันเห็นคนเขาชอบถกเถียงแต่ผมว่ามันไม่สำคัญแต่ถ้าอยากให้ไข่ไก่เป็นไก่ผมมีอะไรจะแนะนำตู้ฟักไข่ไฟฟ้ามาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
22 อ๋อโทษครับผมหลงวัน ที่ 13นะพฤศจิกายนนะฮะซึ่งอากาศค่อนข้างเย็น ค่ อนข้างเย็นแล้วเนี่ย
มันเริ่มจากวัตถุดิบเกรดดีแบบพรีเมียมประกอบโดยช่างที่ชำนาญงานประสบการณ์แบบดีเยี่ยมจึงได้เป็นตู้ฟักไข่เกรดดีแบบพรีเมียมคนที่เขาเคยใช้ก็ต่างบอกว่าดีเยี่ยม
คือเราเทสตู้นะครับผมเจอความชื้นเข้าไปนะฮะทำให้ แผ่นอะคริลิกนะฮะ เป็น ฝ้านะครับเป็นฝ้านะฮะ อากาศข้างนอกเย็นข้างในร้อนนะครับผม นะครับถาด เอาเป็นว่าผมจะคุยเรื่องระบบความชื้นก่อนเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ อากาศหมุนเวียนอากาศหมุนเวียนภายในตู้ผมเนี่ย อากาศเข้าอากาศดีเข้าเนี่ยผมจะให้เข้าตรง
ราคาเป็นมิตรพร้อมบริการทั่วไทยไม่ว่าจะเหนือกลางใต้ตะวันออกแล้วก็ไป
ตัวถาดทำความชื้นนะครับ เพื่อที่จะดึง
มีคำแนะนำพร้อมบริการหลังการขายเราจัดให้ท่านได้ทุกขนาดไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่
ความชื้นจากในตู้นะฮะ ซึ่ง ผมใช้ตัวทำความชื้นซึ่งจะเป็นตัวฮีตเตอร์ต้มน้ำนะฮะใช้2 ตัว
ทำงานด้วยใจเราบริการได้จริงมีบริการหลังการขายรับรองไม่มีทอดทิ้งเปอร์เซ็นต์ฟักออกเป็นตัวรับรองว่าสุดและดีจริงถ้าอยากได้ตู้ฟักไข่ไทยไทยนะสุดจริง
การทำให้มีเกิดความชื้นคือการต้มน้ำให้เกิดไอ จะโดนดูดจากท่อนะฮะเข้าไปข้างใน ซึ่ง ผมจะมีพัดลม1 ตัวเป็นตัวดูดนะฮะ
เพียงแค่คิดเสียบปลั๊กรับรองให้คุณฟักไข่ง่าย
แล้วอากาศดีจะเข้าทางนี้ครับผมนะฮะ
ไม่ต้องมีแม่ไก่หรือมีแม่พันธุ์ก็ฟักไข่ได้
สังเกตดูครับผมนะฮะไฟนะจะโดนดูดเข้าทางนี้นะครับ
ไม่ได้กะจะอวยให้มันมากแต่มันวิเศษใช่ไข่นั้นกลายเป็นตัวโดยไม่ต้องใช้เวทมนต์ไล่
นะครับ ผ่านท่อขึ้นมานะฮะผ่านท่อขึ้นมานะครับผมเข้ามารูนี้
ไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจ
รูนี้ก็จะเป็นนะฮะ
ไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้
ดูครับ นะฮะ รูนี้ก็จะมีพัดลมสำหรับดูดนะฮะดูดเสร็จนะฮะไม่ได้ลงโดนไข่นะครับผมดูดเสร็จจะผ่านเข้า
ไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ ไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจ
ผ่านเข้าพัดลมหลัก ดันขึ้นไปตีลงข้างล่างนะฮะ
ไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้
หมุนเวียนนะฮะ ทั่วตู้นะครับ
ไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่
โอเค นะครับ
ไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจ
โอเคพออากาศเข้าเสร็จนะฮะจะมีอากาศออกนะครับอากาศออกก็จะมีพัดลมนะ 4.5 นิ้ว อยู่ข้างหลังนะฮะจะอยู่บริเวณใกล้ๆห้องเครื่อง ทำไมผมต้องไว้ใกล้ๆห้องเครื่องเพราะนะฮะเพราะ การดูดความร้อนออกจากตู้เนี่ยการระบายเนี่ยผมว่าเราออกจากต้นทางคือห้องเครื่องเลยนะฮะห้องที่มีพัดลมฮีเตอร์นะฮะซึ่งดันออกเลยเนี่ยมันจะได้เร็วนะครับดีกว่าปลายทางนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูภายใน
ไก่กับไข่อะไรนะเกิดก่อนกันเห็นคนก็ชอบถกเถียงแต่ผมว่ามันไม่สำคัญแต่ถ้าอยากให้ไข่ไก่เป็นไก่ผมมีอะไรจะแนะนำตู้ฟักไข่ไฟฟ้ามาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
นะครับผม ภายในนะครับ โอเคภายในก็จะมีถาด4 ชั้นนะฮะแล้วมีถาดเกิดให้1 ถาดนะครับผม นะฮะ
มันเริ่มจากวัตถุดิบเกรดดีแบบพรีเมียมประกอบโดยช่างที่ชำนาญงานประสบการณ์แบบดีเยี่ยมจึงได้เป็นตู้ฟักไข่เกรดดีแบบพรีเมียมคนที่เขาเคยใช้ก็ต่างบอกว่าดีเยี่ยม
โอเคครับผม อุณหภูมิตอนนี้ผม นะครับ นะฮะก็ test อยู่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะฮะตอนนี้ 80% แล้วครับ นะฮะความคลาดเคลื่อนตู้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะครับไม่เยอะฮะระบบหมุนเวียนค่อนข้างที่จะดีก็อย่างมากก็ไม่เกิน3องศา
ราคาเป็นมิตรพร้อมบริการทั่วไทยไม่ว่าจะเหนือกลางใต้ตะวันออกแล้วก็ไป
ข้างบนข้างล่างนะครับไม่เกิน3 โทษฮะไม่เกิน 0.3 องศา เพราะฉะนั้นในการฟักค่อนข้างที่จะ
มีคำแนะนำพร้อมบริการหลังการขายเราจัดให้ท่านได้ทุกขนาดไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่
คือจะบอกยังไงดี ผมเป็นคนผลิตตู้นะฮะผลิตตู้ที่ผมผลิตเนี่ย
ทำงานด้วยใจเราบริการได้จริงมีบริการหลังการขายรับรองไม่มีทอดทิ้งเปอร์เซ็นต์ฟักออกเป็นตัวรับรองว่าสุดและดีจริงถ้าอยากได้ตู้ฟักไข่ไทยไทยนะสุดจริง
โจทย์ผมคือทำไงให้ได้อุณหภูมิ ทำไงให้ได้ความชื้นนะฮะ ส่ว นผู้ใช้นะครับผู้ใช้เอาไปใช้เนี่ย มัน ควรที่ต้องรู้หลักการเบื้องต้นนะฮะการคัดไข่ ใส่ไข่ไข่เก็บเท่าไหร่ลักษณะไข่แม่ไก่สาวแม่ไก่ใกล้ล้างอะไรประมาณนี้ฮะเราต้องรู้นะฮะ
ไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจ
หลักการเหมือนผมทำตู้ไว้ให้เนี่ย
ไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้
นะฮะแล้วก็ลูกค้าไปใช้
ไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่
ถ้ารู้เทคนิคเบื้องต้นเนี่ยการออกแน่นอนนะครับ
ไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจ
ซึ่งตู้ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ตู้วิเศษ
ไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจ
ซึ่ง ใครจะเอาไข่มาใส่แล้วก็จะออกเป็นตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้
เป็นไปไม่ได้เราต้องรู้หลักการนะฮะซึ่งหลักการตรงเนี้ยผมเนี่ย
ไทยตู้ฟักจัดให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ ไทยตู้ รับรองราคาโดนใจ
แนะนำ สอบถามผมได้นะฮะผมจะแนะนำวิธีการใช้แต่ละหน้าแต่ละดูนะครับผม ตู้ตัวนี้ราคาผมจะบอกใต้ลิงก์นะครับ ยังมีอะไรอีกไหม ที่อยากรู้มีอะไรอีกไหมที่อยาก present ลืมครับพอดีไม่ได้ โอเคถ้างั้นไม่มีอะไรนะฮะถ้าลูกค้าสนใจนะครับตัวนี้เป็นรุ่นถาดพริกนะฮะ XM
ไก่กับไข่อะไรนะเกิดก่อนกันเห็นคนเขาชอบถกเถียงแต่ผมว่ามันไม่สำคัญแต่ถ้าอยากให้ไข่กลายเป็นไข่ผมมีอะไรจะแนะนำตู้ฟักไข่ไฟฟ้ามาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นกับไข่อัตโนมัติ นะครับผม body นะฮะ เป็น ไม้อัด10 มิล ผนังกุ2 ชั้นนะครับผม นะเคลือบด้วยแผ่นเมทัลชีตนะฮะ
มันเริ่มจากวัตถุดิบเกรดดีแบบพรีเมียมประกอบโดยช่างที่ชำนาญงานประสบการณ์แบบดีเยี่ยมจึงได้เป็นตู้ฟักไข่เกรดดีแบบพรีเมียมคนที่เขาเคยใช้ก็ต่างบอกว่าดีเยี่ยม
โอเคถ้าลูกค้าสนใจนะฮะ add นะฮะ add ไลน์ผมมาก็ได้หรือว่าโทรโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม ยินดีนะฮะ ตู้ไซส์เนี้ยผมส่งทั่วประเทศนะครับ ซึ่งอัตราการส่งมาคุยกันอีกทีนึงนะครับผมว่า เท่าไหร่นะครับผมส่วนราคาตู้ผมจะเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ซึ่งผมจะบอกตรงนี้ไม่ได้เพราะราคามันขึ้นลง
ราคาเป็นมิตรพร้อมบริการทั่วไทยไม่ว่าจะเหนือกลางใต้ตะวันออกแล้วก็ไป
นะครับผม ขึ้นลงโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามผมตู้ฟักไข่ตาไทยๆนะฮะ
มีคำแนะนำพร้อมบริการหลังการขายเราจัดให้ท่านได้ทุกขนาดไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่
ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะเพิ่งมาดู เป็นคลิปแรก หรือสนใจ
ทำงานด้วยใจเราบริการได้จริงมีบริการหลังการขายรับรองไม่มีทอดทิ้ง
นะฮะสำหรับตู้ฟักไข่เนี่ยผมจะมีอะไรดีๆ นะมาบอกมาแนะนำนะครับก็ช่วยกด
เปอร์เซ็นต์ฟักออกเป็นตัวรับรองว่าสุดและดีจริงถ้าอยากได้ตู้ฟักไข่ไทยไทยนะสุดจริง
ติดตามให้ผมด้วยครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ